ทุกคำบ่นว่าคือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนักกลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจมิได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มีพ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิดมีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่ เพื่อเป็นแรงใจให้ครู ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มีพ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู รู้ถูกรู้ผิด มีชีวิตที่ก้าวไกล เป็นคนที่ดีให้ได้ นั่นคือรางวัลให้คร
ในโอกาสวาระเกษียณปีนี้ น้องขอกล่าวคำกลอนที่แต่งเองสั้นๆสำหรับพี่ที่รักทั้งสองท่าน
ู
เป็นที่ระลึกนะคะ สิ้นกันยาปีนี้น้องเศร้าหนัก พี่ที่รักทั้งสองต้องเกษียณ ขาดพี่มดและพี่ตามาแวะเวียน ที่โรงเรียนคงหงอยเหงาเศร้าระทม ทุกปีที่ผ่านมาทำงานหนัก คงได้พักปรีเปรมเกษมศรี น้องขอพรจากองค์พระพันปี คุ้มครองพี่สุขีไปชั่วกาล
สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะจะมาบอกความในใจถึงคุณครูสถิตภัทรวงศ์สว่างนะคะ ก่อนอื่นเลยก็คือ นึกย้อนไปสมัยตอนที่อยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ก็ได้เรียนรายวิชาชีววิทยากับคุณครูนะคะ แล้วก็ได้อยู่ในชุมนุม ตอนนั้นไม่แน่ใจชื่อชุมนุม น่าจะเป็นชุมนุมเอ่อเป่าแก้วกับกัดกระจกค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นครูท่านแรกเลยที่นำรายวิชาที่เป็นเกี่ยวกับชุมนุมที่ว่าลงมือได้ปฏิบัติแล้วก็อะไรที่แปลกใหม่เข้ามาในโรงเรียนในสมัยนั้นนะคะ ทีนี้ค่ะก็จะพูดถึง ความรู้สึกนะคะที่ว่าในตอนเริ่มจากสมัยเรียนเนาะ ตอนนั้นน่ะเป็นรายวิชาชีววิทยาที่แบบเรารู้สึกว่า เราจะต้อง ตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะโดนสุ่มถามตรงณจุดไหนหรือเวลาเรียนก็ต้องตั้งใจฟังคุณครูอยู่ตลอดเวลาค่ะ เอ่อแล้วก็จะมีในกลุ่มสมัยนั้นไม่รู้ว่าคุณครูจำได้หรือเปล่าที่ครูจะเรียกเพื่อนสนิทที่นั่งข้างๆว่าปากแหลม ซึ่งปากแหลมก็คือเหมือนกิริยาท่าทางพฤติกรรมก็คือชอบคุยและเราก็นั่งอยู่เพื่อนที่ชอบค่ะชอบพูดคุยเราก็เลยแบบเอ้ยมีเพิ่มความเสี่ยงตลอดเวลาว่าจะถูกเรียกแต่ก็ไม่เคยถูกเรียกเท่าไหร่นะคะ เอ่อความรู้สึกในตอนนั้นก็คือรู้สึกว่าคุณครูเป็นครู ที่ทุ่มเทต่อการสอนนะคะเหมือนประมาณว่าพอเราได้เรียนแล้วอะเรารู้สึก เข้าใจถึงตัวเนื้อหา ถึงรายละเอียดว่าตรงไหนเป็นสมัยนั้นน่าจะเป็นเรื่องเซลล์ประสาทคือแบบเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งแล้วก็นำไปใช้ในระดับมหาวิทยาลัยค่ะ พอมาถึงเอ่อเข้าสู่ รั้วมหาวิทยาลัยพอจบออกมาก็ได้มีโอกาสกลับเข้ามาทำงานที่โรงเรียนจอมสุรางค์อุปถัมภ์ แล้วก็ได้เจอคุณครูเป็นท่านแรกที่พาหรือว่าเป็นผู้ถ่ายทอดประสบการณ์หรือสอนงานในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นได้รับโอกาสในการฝึกซ้อมหรือว่าการทดลองในการทำเอกสารทำให้เหมือนได้มีการพัฒนาทักษะของตัวเองทั้งด้านการเขียนหรือว่าการเรียบเรียงคำหรือการเดินเอกสารการติดต่อประสานงานต่างๆแล้วก็มาสู่ภารกิจต่างๆที่ได้รับมอบหมายที่คุณครูช่วยฝึกซ้อมหรือว่าช่วยขอให้คำที่ปรึกษาคอยชี้แนะก็คือ ไม่เคยคิดแล้วก็ไม่เคยฝันว่าจะได้กลับมาได้ทำงานกับร่วมกับคุณครูของเราในสมัยที่เราเรียนจนมาถึงวัยทำงานก็ได้กลายเป็นหนึ่งในองค์กรเดียวกันแล้วก็เป็นเพื่อนร่วมงานกับคุณครูอีกหลายๆท่าน ค่ะก็ ไม่รู้จะพูดยังไงเพราะว่า เหมือนสิ่งที่ครูให้มาก็คือ ที่สุดแล้วนะคะก็คือ ขอบพระคุณสำหรับทุกๆอย่างที่คุณครูคอยให้คำช่วยเหลือหรือโอกาสต่างๆที่มอบหมายให้ก็จะปฏิบัติทำตามสิ่งที่ครู มอบให้หรือว่าถ่ายทอดมาให้ให้ดีที่สุดค่ะ นะคะ แฮ่ ยังไม่จบค่ะก็ ถ้า หนูก็คิดว่าหลังจากนี้ถ้า มีอะไรไปไหนครูก็ต้องเป็นที่ปรึกษาหรือว่าเป็นครูครูของหนูตลอดไปนะคะ และหนูก็จะไปป่วนโทรไปหาคุณครูบ่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ รักนะคะ อย่าลืมคิดถึงกันนะคะ
ค่ะ สวัสดีครูมดนะคะ ค่ะ ก็มาถึงคราวเกษียณอายุราชการของครูมดแล้วนะคะ หนูก็ขอมาเป็นส่วนหนึ่งในการกล่าว ขอบคุณกล่าวอำลา คุณครูที่ หนูอยู่ข้างๆครูมาตลอดนะคะ ตั้งแต่เป็นอัตราจ้าง สี่ ปี รวมถึงเป็นข้าราชการครูอีก สอง ปี หนูขอบพระคุณคุณครูมากๆนะคะ ที่คอย เหมือนอบรมสั่งสอนหนูมานะคะ ก็หนูนำตรงนั้นที่ครูเคย สอนงานสอนทุกๆอย่างในทุกๆด้านทุกเรื่องนะคะ ในชีวิต นำมาเพื่อปรับปรุงเพื่อพัฒนาตนเองในทุกๆด้าน ทำให้คนอื่นไม่ว่าเราได้นะคะ ในหลายๆเรื่อง ครูถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีมากๆให้กับหนู แล้วก็หนูก็จะนำสิ่งดีๆเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตนะคะ ได้รู้จากคนที่อาบน้ำร้อนมาก่อนก็คือว่าหนูจะได้นำตรงนี้ไปใช้ เป็นประสบการณ์ชีวิตได้อย่าง ได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็ขอขอบพระคุณครูทุกๆอย่างนะคะ แล้วก็ จากนี้นะคะ คุณครูก็จะได้พักผ่อนก็ขอให้ครูมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง นะคะ แล้วก็เมื่อโควิดเสร็จสิ้นแล้ว หนูหวังว่าจะได้เห็นภาพครูเที่ยวรอบโลก นี้นะคะ ก็จะเข้าไปกดไลค์กดหัวใจ แล้วก็ให้กำลังใจ แล้วก็ บอกรักครูตลอดนะคะ <laughs> ขอให้คุณครูสุขภาพร่างกายแข็งแรง อยากให้ครูมาเที่ยวนะคะ <laughs> นะอย่า อยากอยากให้ครูมาเที่ยวหากันนะ แต่ถ้าสมมติครูไม่มาเที่ยวไม่เป็นไรค่ะ หนูรู้จักบ้านครูนะคะ ก็จะแวะไปเยี่ยมเยียนนะคะ ก็ขอให้คุณครูมีความสุข นะคะ แล้วก็ร่างกายสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็อย่างไรแล้ว คำอำลาไม่มีนะคะ เพราะว่า <laughs> หนูจะต้องพบเจอครูแน่นอนค่ะ ก็ขอให้คุณครูมีความสุขนะคะ เฮงเฮงเฮงนะคะ ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะ ค่ะ ก็ขอ กล่าวไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีค่ะครู เออ หนูว่าดีใจนะคะ ที่หนูได้มาทำงานกับครูได้รับใช้ครู ครูสอนสิ่งดีๆอะไรทุกสิ่งอย่าง ครูใจดีเสมอ ถึงจะบ่นบ้างอะไรบ้างก็คือ ผิด ครูก็ต้องว่าต้องตักเตือน หนูก็ไม่เคยโกรธครูหรอกค่ะ รู้สึกดีใจมาก มันเป็นวาสนาจริงๆนะครู ทีแรกหนูจะไม่ได้ทำอยู่แล้ว ครูก็ยังเรียกหนูมาทำ หนูก็ภูมิใจที่ได้ดูแลรับใช้ครู ครูก็ไม่เคยเลยไปไหนก็ต้องมีของฝากตลอด มีอะไรก็นึกถึงหนูตลอด รู้สึกขอบคุณครูมากค่ะ หนูรักครูเหมือนพ่อคนหนึ่งเลยนะคะ รักและนับถือครูมาก ไม่ได้อยากให้ครูเกษียณไปเลย แต่ว่าครูก็ยังเรียกใช้หนูได้เหมือนเดิม พวกหนูก็ยัง จะแวะเวียนไปกวนใจครูตลอด ถ้ามีโอกาสค่ะ ครูมีอะไรเรียกใช้เรียกใช้หนูได้เลย จะให้หนูทำอะไร หรือยังไงครูไม่ต้องเกรงใจหนูนะคะ สิ่งที่ครูสั่งสอนบอกกล่าว หนูจะจดจำไว้ปฏิบัติค่ะ ยังระลึกถึงครูตลอด อืม สุดท้ายเนี่ยครูหนูขอให้คุณพระศรีรัตนตรัย ปกป้องคุ้มครองครูขอให้ครูอยู่เย็นเป็นสุข ปราศจากโรคภัยทั้งหลายทั้งปวง มีความสุขมากๆนะคะครู รักและคิดถึงครูเสมอค่ะ
สวัสดีค่ะครูมด เนื่องในปีนี้นะคะครูมดก็จะเกษียณอายุราชการนะคะ วันนี้หนูก็เลยจะขอกล่าวความในใจนะคะ ผ่านคลิปวิดีโอนี้มอบให้ครูมดนะคะ ก่อนอื่นเลยก็คือหนู เข้ามาทำงานที่นี่ได้แค่ประมาณสองปีนะคะ แต่ตลอดระยะเวลาสองปีนี้นะคะ หนูก็รู้สึกผูกพันกับครูนะคะ ครูเปรียบเสมือนญาติผู้ใหญ่ที่หนูเคารพนับถือนะคะ ครูได้มอบอะไรให้หนูหลายๆอย่างนะคะ ทั้งความรู้ประสบการณ์ต่างๆที่สั่งสอนหนูมาโดยตลอดนะคะ ไม่ว่าหนูจะมีปัญหาอะไรนะคะครูมดก็ครูมดก็พร้อมจะช่วยเหลือหนูมาโดยตลอดนะคะ ไม่ว่าจะไปไหนทำอะไรอย่างเงี้ยครูก็จะซื้อของซื้อนู่นซื้อนี่มาให้คิดถึง หนูมาโดยตลอดนะคะ หนูซาบซึ้งแล้วก็ขอขอบคุณ คุณครูมากจริงๆค่ะ ท้ายนี้นะคะ หนูก็อยากให้ครู มีชีวิตที่มีความสุขนะคะ ในวัยเกษียณนะคะ ได้ใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่นะคะ ได้ปลูกผัก ได้ทำสิ่งที่ชอบ ได้เลี้ยงแมว หลังจากที่ครูได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจทำงาน อย่างหนักมาโดยตลอดค่ะ คือหลังจากนี้ก็คือเราก็ยัง เจอกันได้อีกตลอดนะคะครูก็ มีอะไรให้หนูช่วยเหลือหรือ คิดถึงหรืออะไรก็อยากจะเรียกก็เรียกได้เลยค่ะโทรมาหนูก็ไปหาครูได้เสมอนะคะครูยังคงเป็น ญาติผู้ใหญ่ที่หนูนับถือ เป็นแบบอย่างอย่างนี้ตลอดไปนะคะ ขอขอบคุณคุณครูมากค่ะ
สวัสดีคุณครูสถิตภัทรนะคะ หรือหนูเรียกว่าครูมดแล้วกันเนาะ เพราะว่า <laughs> เอาความชินนะคะครู อ่าค่ะครูมดคะหนู หนูเห็นครูได้ข่าวว่าครูเกษียณราชการ อ่า หนูก็เลยอยากจะมาอวยพรให้ครูค่ะ แต่ก่อนอวยพรหนูขอพูดความในใจนะคะ คุณครู คุณครูไม่ได้เปรียบเสมือนหัวหน้างานหนูเลย เท่าที่หนูเคย เคยเป็นลูกน้อง เคยสัมผัสกับคุณครู คุณครูเหมือนญาติผู้ใหญ่คนหนึ่ง เพราะครูดูแลหนูเหมือนลูกหลานเลยค่ะ ครูสั่งสอนอบรมเหมือนลูกหลาน ครูชี้แนะ ครูเป็นห่วงหนู เหมือนลูกหลานมากกว่าลูกน้อง หลังจากครูเกษียณแล้ว ถ้าหมดโควิด พวกหนูก็ขออยากจะเข้าไปดูแลครูบ้าง อยากจะพาคุณครูไปเที่ยว ไปเปิดหูเปิดตาเนาะ คุณครู คุณครูจะได้ไม่เหงา อ่า และอีกอย่างหนึ่ง หนู อยากตอบแทนพระคุณคุณครู คือคุณครูดูแลหนูมาดี หนูก็อยากจะตอบแทนคุณครูบ้าง ครูมีอะไรครูจะให้ ครูจะให้หนูทำอะไรครูบอกมาเลยค่ะ หนูยินดีที่จะทำให้รับใช้คุณครู เพราะคุณครูเปรียบเสมือนญาติหนู หนูไม่ได้มองคุณครู เป็นแค่หัวหน้า เป็นแค่คนอื่น เพราะครูสั่งสอนหนูดูแลหนู หนูเหมือนลูก ไม่เหมือนลูกน้อง เหมือนหลาน เหมือนลูกหลานเลยดีกว่า ถ้า ถ้าครู ต้องการความช่วยเหลือให้ทำอะไรครูบอกนะคะ ครูไม่ต้องเกรงใจเลย กับครู หนูเต็มที่ค่ะ หนู ครู หนูเต็มร้อยเลยค่ะ ครูจะให้หนูช่วยอะไร ครูบอกมาได้เลยค่ะ หลังเกษียณ นี้หนูขอให้คุณครู พบแต่ความสุขความเจริญนะคะ ร่ำรวยเงินทอง ไร้โรค ปลอดภัยจากโควิด ปลอดภัยจากโรคภัยต่างๆ หนูขอให้ชีวิตคุณครูในวัยเกษียณมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ขอให้ คุณครู สุขภาพร่างกายแข็งแรง สามารถไปเที่ยวกับพวกหนูได้เนี่ย หลังเกษียณนะคะครู จะไม่ให้ จะไม่อยากให้ หนูจะไม่ให้ครูเหงา ถ้าเกิดโควิดหมดแล้วก็ จะหาเรื่องพาครูออกนี่แหละค่ะ หนูรักคุณครูนะคะ ครู สิ่งที่คุณครูทำมา คุณครูก็เหน็ดเหนื่อยมามากพอแล้ว ครูทุ่มเทกับโรงเรียนและนักเรียนทุกอย่าง ก็ดีใจที่ครูได้พักคุณครูได้เกษียณ คุณครูแบบได้พักผ่อนนะคะ อ่า สุดท้ายนี้หนูหนูก็ขอสวัสดีคุณครูนะคะ รักคุณครูมากนะคะ
สวัสดีค่ะ ต้องขอขอบคุณนะคะ ทีมงานนะคะ ห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์นะคะ โรงเรียนจอมสุรางค์อุปถัมภ์นะคะ ที่ยังนึกถึงเรานะคะ ที่เคยได้ทำงานอยู่ใน ห้องห้องเรียนพิเศษนะคะ ตอนที่เราอยู่นะคะ ก็อยู่ในทำงานอยู่ในห้องนั้นนะคะ มาทั้งหมดระยะเวลา ห้า ปีนะคะ ก็จะมา บอกกับครูเกษียณนะคะ ที่อยู่ในห้องนั้นนะคะ ที่จะเกษียณอายุราชการนะคะ สามสิบ กันยานี้นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นก็คืออาจารย์สถิตภัทรวงศ์สว่างนะคะ ได้เกษียณอายุราชการนะคะ ระยะเวลาราชการ สามสิบเก้า ปีนะคะ หรือถึงใกล้เกือบ สี่สิบ ก็ไม่รู้นะคะ อยู่นานมากเลยนะคะ คุณครู คุณครู อายุราชการเยอะมากเลยนะคะ จากที่จากที่ได้รู้จักมานะคะ ก็คือได้ทำงานร่วมกับครูมดมาทั้งหมดนะคะ ขอเรียกครูมดแล้วกันนะคะ ได้ทำงานกับครูมดมาทั้งหมดร่วมระยะเวลาทั้งหมด ห้า ปีนะคะ ค่ะ อยู่กับคุณครูมดนะคะ เหมือน เหมือนอยู่กับญาติผู้ใหญ่เลยค่ะ ไม่เหมือนอยู่กับหัวหน้างานนะคะ <laughs> ก็ คุณครูมดนะคะ เป็น หัวหน้านะคะที่ เออ เป็นคนที่ละเอียดรอบคอบนะคะ กับทุกๆเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องการสอนนะคะ เรื่องงานในหน้าที่ของตัวเองนะคะ งานหลักสูตรนะคะ หรือการจัดค่ายต่างๆนะคะ ก็คือครูมดเป็นคนใส่ใจนะคะ รายละเอียดทุกอย่างนะคะ รอบคอบทุกอย่างนะคะ ก็คือทำให้เราเห็นเป็นตัวอย่างนะคะ ว่าท่านเป็นครู ที่ทุ่มเทนะคะ ให้ทั้งกับ กิจกรรมการเรียนการสอนนะคะ แล้วก็งานในหน้าที่ด้วยนะคะ ก็คือ หนูก็เอามาปรับใช้นะคะ เพราะว่าเห็นตัวอย่างที่ดีจาก ครูมดนะคะ ก็คือเอามาปรับใช้นะคะ ทั้งๆที่ตัวเองเป็นคนกระโดกกระเดกนะคะ พูดก็ไวนะคะ ก็ได้เรียนรู้จากการทำงานจากครูสถิตภัทรเนี่ยแหละค่ะ ทำให้ตัวเอง เอ่อ ใช้ชีวิตในการทำงานด้วยและการดำเนินชีวิตอย่าง รอบคอบนะคะ อย่างที่อาจารย์เคยได้สอนมานะคะ ก็เอา วิธีที่เห็นของอาจารย์นะคะ มาปฏิบัติตามนะคะ ก็อาจารย์นะคะ ก็จะ ครบอายุราชการนะคะ ก็คือถึงเวลาเกษียณออกจากงานที่ตัวเองรักและที่สอนเรือจ้างวางพายนะคะ อย่างที่เขาบอกนะคะ ก็อยากให้ครูมดนะคะ มีสุขภาพนะคะพลานามัยที่แข็งแรงนะคะ ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ได้พักผ่อนแล้วนะคะ ก็คืออยากให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะ อะไรที่มันทุกข์ก็ขอให้พ้นทุกข์ไปโดยเร็ววันนะคะ อะไรที่ทำให้ครูมดมีความสุขก็อยากให้ครูมดมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ เขินจังเลยไม่ไม่คิดว่าจะมาพูดอะไรอย่างนี้ก็ขอขอบคุณทีมงานที่จะจัดทำคลิปให้อาจารย์สถิพัฒน์ด้วยนะคะ อยากให้คุณครูมีความสุขนะคะ ก็เคยได้สอนเคยได้ไปทำงานที่โรงเรียนครูครูมดก็ทำงาน <laughs> เลิกเย็นทุกวันเลย เพราะว่าทุ่มเทนะคะ ใส่ใจรายละเอียดในการทำงานทุกอย่างนะคะ เพราะเราอยู่กับท่านเรารู้นะคะ ว่าท่านทุ่มเทมากขนาดไหนนะคะ ทุ่มเทเรื่องงานนะคะ เอางี้ดีกว่า ไม่ว่าจะเรื่องนักเรียน เรื่องครู การจะไปค่ายเรื่องกิน เรื่องพักผ่อน เรื่องเที่ยวคุณครูใส่ใจรายละเอียดทุกอย่างในการในการจะทำให้คนที่ไปกับไปกับครูมดนะคะ ได้ความสุขนะคะ ก็คือท่านเป็นคนน่ารักนะคะ แล้วก็ ก็คือเป็นขอบคุณครูมดด้วยนะคะ ที่เอ็นดูน้ำนะคะ คอยช่วยเหลือก็คือครูมดที่ที่น้ำได้ออกจากจากงานที่โรงเรียนจอมก็เพราะครูมดให้มาสอบสอบด้วยนะคะ บังคับให้ไปสอบสมัครวันสุดท้าย ให้ให้ครูในหมวดพาไปก็คือ ครูในหมวดวินาภานะ <laughs> มาสมัครด้วยนะคะ ก็คือใส่ใจทุกรายละเอียดก็คือบังคับให้มาสอบหนูว่าหนูว่าขอขอบคุณครูมากๆเลยนะคะ ก็ขอให้ครูมีความสุขนะคะ ถึงแม้จะไม่ได้อยู่ในโรงเรียนแล้วนะคะ เด็กๆนะคะ ก็ยังคิดถึงครูมดอยู่นะคะ ในรู้ว่าครูมดเกษียณแล้วแต่ก็ยังอยู่ในความระลึกถึงเสมอนะคะ ว่ามีอาจารย์ท่านหนึ่งนะคะ ที่รักแล้วอบอ้อมอารีกับเด็กและสนใจเด็ก ขอขอบคุณมากๆนะคะ ขอให้ครูมดมีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพพลานามัยแข็งแรงค่ะ
ครับ ก็สวัสดีครับ ผมธีรรัตน์นะครับ ก็น้องให้โจทย์ยากมากเลย ไม่รู้จะพูดแสดงความรู้สึกยังไงดี คลิปที่สามล้านแล้วมั้งเนี่ย <laughs> อ่านะครับ ก็ถ้าให้กล่าวกับอาจารย์ปฏิพัฒน์ ผมคงกล่าวได้แค่คำเดียวคือขอขอบพระคุณมากครับ ที่ท่านอาจารย์เป็นเหมือนกับทุกๆอย่างให้กับกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์ แล้วก็ห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์โรงเรียนจอมสุรางอุปถัมภ์มาโดยตลอดนะครับ ก็ถ้าไม่มีท่านอาจารย์นะครับ ก็คงจะไม่มีห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ของโรงเรียนจอมสุรางอุปถัมภ์ก็ว่าได้นะครับ เรามีห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์นะครับ เราสร้างเด็กที่มีคุณภาพ แล้วก็ นะครับ ระบบการบริหารของห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์เนี่ยถือว่าโดดเด่นแล้วก็มีความเป็นหน้าเป็นตาในกลุ่มภาคกลางตอนบนเลยทีเดียว เป็นเพราะท่านอาจารย์ที่วางแผนมาโดยตลอด ฉะนั้นจากนี้ต่อไปผมก็อาจจะต้อง มีความเครียดนิดนึงนะครับ หา ไม่มีคนนำทางนั่นเองนะครับ ก็คือไม่มีคนวางแผนแล้วก็บริหารให้เรา แต่ว่าแต่ก็เชื่อมั่นว่าน้องๆนะครับที่ขึ้นมาใหม่ไม่ว่าจะเป็นนุ้ยหรือปุ้ยก็ตาม เป็นคนที่มีความสามารถแล้วก็มีฝีไม้ลายมือ ผมอาจจะต้องช่วยแค่ช่วยประคับประคองก็น่าจะเพียงพอที่จะทำให้ห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ของเรา สามารถยังโดดเด่นอยู่ แล้วก็สามารถสร้างนักเรียนที่มีคุณภาพต่อไปได้ เพราะฉะนั้นก็ไม่อยากให้ท่านอาจารย์เป็นห่วงอะไรมากมาย แต่ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรผมอาจารย์ไม่ต้องห่วงครับ พวกเราจะกลับไปหาท่านอาจารย์ไปปรึกษาไปขอความคำแนะนำแน่นอนครับ ก็ อยากให้อาจารย์นะครับใช้ ชีวิตหลังเกษียณอย่างมีความสุขแล้วกันนะครับ ก็ ขอให้ท่านอาจารย์สบายใจได้ นะครับ ภาระงานที่โรงเรียนก็ นะครับพวกน้องๆอย่างพวกเราก็น่าจะช่วยเหลือกันได้ แล้วก็สามารถประคับประคองให้มัน อยู่รอดต่อไปได้ เอ๊ะต้องบอกเจริญก้าวหน้าต่อไปได้ถึงจะถูกใช่ไหมครับ <laughs> อ่านะครับ ก็ไม่ต้องห่วงแล้วกันนะครับ ก็สุดท้ายนี้ผมขออนุญาต อ่าอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ อยู่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ โปรดดลบันดาลให้ท่านอาจารย์มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ อยากให้ท่านอาจารย์กลับมาวิ่งจองสุรางมินิมาราธอนนะครับ เดี๋ยวผมจะกระโดดลงจากกรรมการไปวิ่งเป็นเพื่อนอาจารย์เลยครับ <laughs> ก็โอเคครับ สำหรับ ความในใจของผม ผมก็ รู้สึก ปลาบปลื้มยินดีที่ท่านอาจารย์ได้เกษียณอายุด้วยนะครับ จะได้มีเวลาพักผ่อนแล้วก็ดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงขึ้นนะครับ ก็ พูดไม่ค่อยเก่งครับ แต่ว่ารักหมดใจแล้วกันครับ ขอขอบคุณท่านอาจารย์นะครับ ที่เป็นทุกๆอย่างให้เรา เราทุกคนในกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ อ่าไม่ปิดอีก